สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee By Tarot วันนี้เราจะมา Pick a Deck กันเนาะในหัวข้อ เขาคือเนื้อคู่ของเราไหม คนที่มีความรักความสัมพันธ์ดีอยู่แล้ว เข้ามาดูก็ อย่าไปเอาไปคิดไปเครียดเยอะนะคะ ไม่ใช่เอาไปทะเลาะกับ คู่ของคุณนะสำหรับคนที่เพิ่งคบกัน กำลังคุยกันกำลังดูใจกันนะคะ แต่สำหรับคนที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้ว มาดูเพื่อความเพลิดเพลินก็ได้นะคะ เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคนที่คุณคบอยู่เนี่ย คนที่คุณนึกถึงเนี่ย เขาใช่เนื้อคู่คุณไหมนะคะ วันนี้แม่หมอมีจากหินเหมือนเดิมเนาะวันนี้แม่หมอจะใช้ไพ่ชุดนี้นะคะ เพื่อที่จะดู ในการดูดวงในครั้งนี้นะคะแม่หมอขอโทษค่ะ แล้วก็ กองที่1นะคะ พี่หินสีนี้นะคะ กองที่1ค่ะ2ค่ะ3ค่ะ ให้คุณเลือกจากกองหินนะคะ แม่หมอไม่ได้แบ่งเป็นกองกองนะ บางคนเขาถามว่าทำไมไม่แบ่งเป็นกองกองแม่หมอเขาไม่ได้มาฟังต้นคลิปเนาะแม่หมอจะใช้ไพ่สำรับนี้ เพื่อที่จะสับสับสับแล้วก็จะเดี๋ยวดูกันนะคะ แม่หมอขอโทษด้วยต้องอธิบายเนาะบางคนเขาคอมเมนต์มาว่าทำไมไม่แบ่งเป็นกองกองงงจังเลยอย่างนี้นะคะ คือแม่หมอจะให้คุณเลือกจากกองหินนะ เดี๋ยวแม่หมอจะสับไพ่ไปตามนั้นเลยนะคะ เอาละค่ะให้คุณหลับตานะ สูดหายใจเข้าลึกๆค่ะ สัก1 หรือ 2 นาทีนะทำสมาธิให้นิ่งนะคะ แล้วนึกถึงคนคนที่คุณคุยด้วยนะคะ เพิ่งคุยนะ ว่าเขาคือ เนื้อคู่ของเราไหมนะคะ แม่หมอจะทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะ หากคุณยังไม่จิตคุณไม่นิ่งก็ขอให้คุณหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะ แล้วค่อย เลือกกองหินที่ดึงดูดสายตาหรือดึงดูดความรู้สึกของคุณให้มากที่สุด เอาละ ถ้าคุณยังไม่ได้ยินเสียงของแม่หมอก็ขอให้คุณใช้หูฟังนะคะ จะได้ช่วยในการ ได้ยินเสียงของแม่หมออีกระดับหนึ่งค่ะ มาค่ะ มาโซโล่การกองที่1เลยค่ะ สำหรับพี่หินกองที่1นะคะมาเดี๋ยวแม่หมอจะวางไว้ตรงนี้เนาะ ใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ พี่โรสเนาะ พี่โรสดูสิคะว่าพี่โรสเขา โอ้ <laughs> โอ้เขาอยากจะดูแลคุณมากเลยนะคะ มันอยู่ในนี้เนาะแม่หมอจะเอาเลยนะคะกองนี้เนาะดูสิ เขาอยากจะดูแล take care คุณเหลือเกินดูสิคะว้าวหน้าไพ่ออกมาสวยมากเลยค่ะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ โรแมนติกนะคะ คนที่คุณดิวอยู่เนี่ย ขอซับหน่อย ขอซับหน่อยนะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าคนกองที่หนึ่งเขา ว้าวคุณคะ เขาดูแลคุณอย่างดีเนาะเขารักคุณนะคะคนคนนี้นะดูสิคะ ดู ความรัก เขาทนุถนอมคุณเขารักคุณเปี่ยมล้นไปด้วยหัวใจของเขานะ เขาอยากจะดูแล take care คุณนะคะคนคนนี้ที่คุณถามถึงนะดูสิเขารักคุณค่ะ รักมากเลยน้ำไหลล้นออกมาเลยนะคะ คนที่คุณดิวด้วยเนี่ย ขออีกค่ะ เราจะได้ดูเนาะ ใจเย็นๆหน่อยนะคะเห็นไหมหมอสับไพ่คุณคะ เขาใช่เนื้อคู่คุณนะคะดูสิคะคุณสองคนอารมณ์เขามีอารมณ์ที่โรแมนติกนะคะดูสิคะ อู้แค่นี้ก็ ไม่รู้จะ <laughs> ไม่เปิดดีไหมเพราะไพ่มันดีเหลือเกินค่ะคนที่คุณนึกถึงเนี่ย ดูสิคะ บางทีเขา รู้สึกน้อยใจนะ แต่เขายังรักคุณอยู่นะคะเขาน้อยใจหรือเปล่าเนี่ยว่าคุณไม่รักเขา แต่เขาก็ ยังอยากจะเก็บคุณไว้อยู่นะคะอาจจะเสียใจอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนิดหน่อยเนาะในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้แต่เขาก็ยังรักคุณอยู่นะคะ เขาอยากดูแลคุณนะ อ่ะดูสิ เนี่ย เขาคิดที่จะมอบความรักให้กับคุณนะดูสิมีดอกไม้ อยู่ในมือเขาตลอดเลยอ่ะเขาคิดว่าเขาจะมอบความรักให้กับคุณดีไหม คุณน่าจะเป็นผู้หญิงที่เลอค่านะคุณน่าจะเป็นผู้หญิงที่หรือผู้ชายนะคะที่มีความมั่นคงแล้วอ่ะ เขาไม่กล้าหรือเปล่าเนี่ยเขาไม่กล้าบอกรักคุณหรือเปล่าใครบางคนที่ไม่ชัดเจนนะความรักที่ไม่ชัดเจนดูคุณเป็นราชินีนะคะเป็นราชินีถือเหรียญนะคุณมั่นคงอ่ะในหน้าที่การงานการเงินของคุณนะคะคุณเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างคุณเป็นควีนนะคะคุณดู เขาเลยไม่ค่อยจะกล้าเท่าไหร่ที่จะเข้ามา หาคุณนะแต่ถามว่าเขาอยากเข้ามาไหมอยากมากเลย นะคะ ขอจัดไพ่ก่อนค่ะ เขาอยากได้คุณไปเป็นศรีภรรยา บางทีอาจจะมี ไม่เข้าใจกันนะคะ ไม่เข้าใจกันเนาะ มี Tower เกิดขึ้น บางทีอาจจะไม่เข้าใจกัน หรือว่าคุณอาจจะ ปฏิเสธเขาหรือเปล่าคะ เนี่ยคุณสองคนเป็นคู่กันนะคะ ถึงจะมีเรื่องทะเลาะกัน ถึงจะมีเรื่องไม่เข้าใจกัน แต่เขาก็อยากจะ ปรับง้อขอคืนดีกับคุณเนาะ10 ดาบขึ้นมา10หรือ9 1 2เดี๋ยวแม่หมอขอดูก่อน1 2 3 4 10 ดาบ 10 ดาบ แต่คุณก็ไม่ไหวหวั่นน่ะ ไม่สะทกสะท้านน่ะหนึ่งจะมีเรื่องทะเลาะกัน แต่คุณก็ไม่สะทกสะท้านนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ อันนี้ The Hangman หรือเปล่าเนี่ย ดูสิคะ กลับหัวหรือเปล่าแม่หมอขอดูก่อน อ่ะ มันเป็น reverse ขึ้นมาไม่เป็นไรเนาะ เขา เหมือนเขาทำอะไรไม่ได้นะ กับความรักความสัมพันธ์ หรือว่า คนคนนี้อาจจะมีฐานะด้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ ที่คุณถามถึงเนี่ย คุณอาจจะเป็นถึงขั้นถึง มีเป็นเศรษฐีนีเลยอ่ะ คุณน่ะ มีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง เขาเลยเข้าหา เขาคิดว่าเขาเข้าหาคุณไม่ถึงหรือเปล่า แต่ถามว่า ถ้าสมมุติว่าคุณเปิดใจให้เขา เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คุณสองคนเป็นคู่กันนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะดูไพ่ นางฟ้าอีก สัก2 ใบเนาะ ดูสิคะว่า เป็นยังไง เนี่ยให้โอกาสกันนะคะ ให้โอกาสเขานะ ถึงเขาจะ ทำอะไรที่ผิดพลาดไป คุณก็ให้โอกาสเขานะคะ แล้วคุณสองคนน่ะเนี่ย พลาดร้าย ขอโทษค่ะ เป็นคนในอดีตชาติที่หวน อดีตอะเป็นคนอดีตอะที่ <coughs> ขอโทษค่ะ ที่หวนกลับคืนมานะคะ ถึงแม้ว่าคุณสองคนจะทำอะไร มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะ คุณสองคนก็จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันนะคะ ยังไงคุณสองคนก็จะยังรักกันอยู่ เขายังรักคุณอยู่นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เขายังไม่อยาก จากคุณไป ยังไม่อยากทิ้งไปนะคะ แต่ถามว่าเขาเป็นเนื้อคู่คุณไหม เขาเป็นเนื้อคู่คุณนะคะ เขาเป็นเนื้อคู่คุณนะคะ คุณก็ให้โอกาสเขานะคะ ถึงจะมีเรื่องกระทบกระทั่งกันนะคะ ก็ให้โอกาสกันเนาะ ถึงเขาทำให้คุณเจ็บปวด มี10ดาบ มี Tower ขึ้นมา ถึงเขาจะทำให้คุณเจ็บปวดหัวใจ คุณก็ให้อภัยเขานะคะ แล้วคุณสองคนก็จะครองรักครองคู่กันอย่างมีความสุขนะ ความรักมันมีอยู่ตรงนั้นแล้วนะคะ เขาพร้อมนะ เขาก็ไม่อยากทิ้งคุณนะคะ แต่เขาอาจจะนิ่งเนาะ เขาอาจจะนิ่งเงียบเนี่ยค่ะ แต่คุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ มีลูกดวงเขาขอมานะ แม่หมอก็ทำแล้วให้แล้วนะคะ ขอมาแม่หมอก็ทำไว้แล้วเนาะ ถ้า ยังไงก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะคะ เอาละค่ะ ยังไงก็ ถ้าอยากจะดูดวงส่วนตัว เพราะว่าดวงนี้มันเป็นดวงโดยรวมเนาะ ถ้าดวงส่วนตัวก็จะเป็นดวงของคุณเลย แม่หมอจะทิ้งไลน์ไว้ที่ใต้คลิปนะ ให้คุณแอดมานะคะ แม่หมอจะรับ แอดนะคะ คุณแอดมาแล้วคุณก็ say hello เลยนะคะ สวัสดีค่ะนะ ส่งการ์ตูนอะไรมานะคะ ถ้าคุณส่งการ์ตูนหรือสอบถามรายละเอียดเนี่ย แม่หมอจะตอบไป บางทีอาจตอบช้าหน่อยนะ เพราะว่าแม่หมอตอบคนเดียวอยู่ทำคนเดียวเนาะ บางทีแม่หมอติดคิวในการดูดวง แม่หมออาจจะตอบช้าไปหน่อย ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ค่ำคืนนี้ก็ขอให้คุณ นอนหลับฝันดีฝันหวานนะคะ เอาละแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ โอ้ ถ้าคนที่เข้ามาใหม่ ชอบคลิปของแม่หมอ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอได้ทำคลิปใหม่ต่อไปนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ เอาละค่ะ มาถึงกองที่2แล้วเนาะ พี่หินกองนี้แม่หมอจะย้ายตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขอสับไพ่ก่อน ช้าหน่อยนะ ใจเย็นๆหน่อยนะคะ มาช่องแม่หมอเนาะ อ่ะ กระเด็นกระดอน อย่าเพิ่งง่วงนอนล่ะ ทานกาแฟไว้ก่อน นะคะ ขอดูสิคะ เขาคือเนื้อคู่ของคุณไหม ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ สำหรับคนที่เพิ่งคุยนะ คนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ครอบครัวดีอยู่แล้ว เข้ามาดูก็มาดูเพื่อความเพลิดเพลินความสนุกสนานเนาะ เหมือนกับว่ามาฟังแม่หมอเล่านิทานนะคะ เอาละค่ะ ขอดูหน่อยสิ ว้าว ร่วงมาแล้วค่ะ แม่หมอเก็บก่อนเนาะ อ่ะได้ใบแรกมาแล้วคุณดูสิคะคุณสองคนกระหนุงกระหนิงก็ดีนะเนี่ยดูสิคะเขาก็รักคุณนะคุณก็รักเขานะคะ แต่เขาจะดูเป็นผู้ใหญ่หน่อยนะบุคคลคนที่คุณ ดิวด้วยนี่นะคะดูท่าทางเขาแต่คุณจะมีความสุขมากเลยเนาะเวลาอยู่กับเขานะคะเขาก็ดูคุณสองคนก็มองตากันนะมีคุณดูมีความสุขดีนะคะ หนึ่ง ใบที่หนึ่งเขาเป็นเนื้อคู่คุณไหม มา3ใบเลย8ดาบ8ดาบบางทีคุณก็อึดอัดใช่ไหมคะอยู่กับคนคนนี้ ดูเขาจะ คนของคุณน่าจะเป็นคนที่ เคร่งขรึมนะบางทีนะอายุอาจจะต่างกันนะคะ แล้ว คุณดูอึดอัดเนาะกับคนคนนี้นะคะ ดูเหมือนทำอะไรไม่ได้แต่คุณน่าจะเป็นฝ่ายที่ take care ดูแลเขานะคะดูสิคะเขามีความสุขนะคะที่คุณดูแล take care เขานะคะดูสิคะ <laughs> เขาชอบคุณเอาใจใส่เขาน่ะ แต่ถามว่าเขาถึงเขาจะเงียบขรึมแต่เขารักคุณนะคะคุณดูสิคะ เขารักคุณเขา แอบมีอารมณ์โรแมนติกอยู่ตรงนั้นนะคะคนที่คุณดิวด้วยเนี่ย ดูก่อน นี่คุณสองคนจะได้แต่งงานกันนะคะ จะได้แต่งงานกันนะถึงคุณจะอึดอัดถึงเขาจะอาจจะเป็นคนมีกฎมีเกณฑ์เยอะเนาะอยู่ในกรอบของเขานะคะทำอะไรไม่ค่อยได้ไม่อาจจะไม่เป็นอิสระแต่เขาดูเสียสี่ไม้เท้านะคุณคุณจะได้แต่งงานกับเขานะคุณดูสิคะคุณจะได้เข้าสู่ประตูวิวาห์ดูสิคะ จะมีผู้คนมาเฉลิมฉลองในงานสมรสของคุณนะคุณดูสิคะ ว้าว แน่นอนค่ะคนคนนี้เป็นเนื้อคู่ของคุณแน่นอนเลยแม่หมอดูไพ่ออกมาโอ้ไพ่สวยค่ะ10ไม้เท้าเห็นไหมคะคุณสองคนก็จะ แบกความรู้สึกนี้ไปด้วยกันแบกความรับผิดชอบนี้ไปด้วยกันนะคะคุณดูสิคะ ไปไหนไปด้วยกันทำอะไรร่วมกันมีกิจการทำกิจกรรมทำร่วมกันนะคะแม่หมอจะย้ายไพ่มาตรงนี้เนาะขออนุญาตค่ะ ดูสิคะ คุณน่ะเป็นดูสิคะคุณเป็นราชินีอ่ะคุณเป็นราชินีถือเหรียญนะคะคุณดูสิคะคุณสุขสมบูรณ์คุณพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างเนาะคุณเพียบพร้อมค่ะคุณผู้ชายมาดูก็ให้สลับเอานะคะ ดูสิคะ คุณสบายสบาย เขาจะแต่งงานแล้วนะคะ เขาจะให้คุณอยู่อย่างสบายเลยค่ะ บางทีอาจจะอึดอัดหน่อย เพราะว่าเขารักคุณไงคะ เขาก็ไม่อยาก เขาห่วงคุณไง เขาไม่อยากให้คุณทำนั่นทำนี่เนาะ อยากให้คุณอยู่สบายๆนะคะ อันนี้คือเขาเนี่ย เขาน่าจะเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะ คนของคุณนะ เป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่ เจ้ายศเจ้าอย่างนะอะ ถ้าจะบทในอยู่ในกฎเกณฑ์ของทหารนะคะ เข้มงวดนะ เขาเป็นคนที่เข้มงวดนะคะ ในกฎในเกณฑ์ของเขา กฎระเบียบของเขานะคะ แต่เขาเป็นคนที่สนุกสนานนะคุณ คุณจะมีเงินมีทองนะ คุณจะไม่เดือดร้อนนะคะ ดูสิคะ คนอื่นเขาเดือดร้อนใช่ไหม แต่คุณสองคนไม่เดือดร้อนนะคะ ในเรื่องเงินนะคะ เขาจะไม่ให้คุณได้เดือดร้อนนะ ถ้าคุณแต่งงานกับเขาแล้วนะคะ <laughs> จะพาคุณสนุกสนานเลยค่ะ ในตัวตนของคุณน่าจะมีคนที่เข้าหาคุณเยอะเนาะ ดูสิคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ก็ได้ที่เขา พยายามที่จะไม่ให้คุณออกนอกลู่นอกทาง กลัว <laughs> เขากลัว เขาอาจจะกลัวคุณไป มีคนมาสนใจคุณนะ เขาอาจจะกลัวก็ได้นะคะ ที่คุณอึดอัด และเขาก็พยายามที่จะสอดส่องดูแลคุณ ถ้าเขาได้แต่งงานกับคุณแล้ว เขาจะ ไม่ค่อยให้อิสระกับคุณเท่าไหร่นะคะ แต่คุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคุณ เขาก็เลยกลัวนะคะ <laughs> กลัวคุณไป มีใครเข้ามาแอบมาจ้องคุณหรือเปล่านะคะ แต่ถามว่า เขา เป็นเนื้อคู่ของคุณไหม ใช่ค่ะ เขาเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะที่คนดิวอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะมีไพ่ชุดนี้นะคะ นางฟ้าเนาะ แม่หมอจะสับซิว่า เขาเป็นเนื้อคู่คุณไหม ขอ2ใบหน่อยค่ะ ณ เวลานี้นะคะ ณ เวลานี้นะ ถ้าคุณยังไม่ได้แต่งงานกันนะคะ ก็ขอให้คุณรักตัวเองก่อนเนาะ Love yourself first นะคะ รักตัวเองก่อน กลับมาสนใจตัวเองก่อนนะคะ กลับมารักตัวเองใส่ใจตัวเองเนี่ยค่ะ ให้คุณเป็นดั่งราชินี ราชินีถือเหรียญนะคะ ให้คุณกลับมาดูแลตัวเองเหมือนคนคนนี้นะคะ เหมือนราชินีองค์นี้เนาะ เห็นไหมคะ คุณสง่างาม ถ้าคุณกลับมารักตัวเอง สนใจตัวเอง เดี๋ยวคนคนนั้นของคุณก็จะมาขอคุณแต่งงานเองนะคะ กลับมาใส่ใจตัวเองนะคะ รักตัวเองให้มากๆนะคะ ดูสิคะ ถ้าคุณรักตัวเอง you deserve love นะคะ คุณสมควรที่จะได้รับความรัก ที่เขาจะมอบให้กับคุณ ที่เขาจะมาขอคุณแต่งงานนะ ในตรงนี้นะคะ ขั้นแรกก็ขอให้คุณรักตัวเองก่อนนะคะ เอาละค่ะ ถึงคุณจะมีคู่อยู่แล้วเนาะ ถึงคุณจะมีคู่อยู่แล้ว คุณก็รักตัวเองนะคะ ขอให้รักตัวเองใส่ใจตัวเองนะคะ มีอะไรก็ไม่ต้องขัดแย้งกันนะคะ เพราะว่าแต่งงานกันแล้วเนาะ ค่อยทีค่อยถ้อยอาศัยกันนะคะ เอาละค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ของแม่หมอคนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอได้ทำคลิปใหม่ต่อไปนะ ถ้าคุณอยากจะดูดวงส่วนตัวก็ไลน์มา แอดไลน์มานะคะ แม่หมอจะทิ้งไลน์ไว้ที่ใต้คลิปนะ ถ้าแอดไลน์มาแล้วก็ สวัสดีแม่หมอมาด้วยนะ แม่หมอจะได้รู้ว่าคุณแอดมาแล้วเนาะคือว่าสวัสดีค่ะแม่หมอส่งการ์ตูนอะไรก็ได้แม่หมอจะได้รับแอดคุณนะคะ เอาละค่ะ ยังไงก็มาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ ในการดูดวงส่วนตัวเนาะ เอาล่ะ ถ้าคุณชอบก็อย่าลืมนะคะ คนที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ติ๊งติ๊งนะคะ เพื่อจะได้แจ้งเตือนนะ ถ้าแม่หมอได้ลงคลิป คุณก็จะได้รับชมเลยนะคะ เอาละค่ะ ค่ำคืนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ นอนหลับฝันดีนะคะ บ๊ายบาย เอาละค่ะ มาถึงกองที่3แล้วเนาะ กองนี้นะคะ แม่หมอจะวางไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราแม่หมอจะมาสับไพ่ก่อนว่า ถามว่าเขาคือเนื้อคู่ของคุณไหม เอาละค่ะ แม่หมอขอ สับไพ่อีกรอบนึงนะ ที่จริงแม่หมอก็สับไว้แล้วนะ อยากจะสับให้คุณดูชัดๆ ดูสิคะ เขาคือเนื้อคู่ของคุณไหม คนที่คุณดิวอยู่เนี่ย คนที่คุณคบคบคุยคุยอยู่เนี่ย แอบส่องแอบมองกันอยู่เนี่ย <laughs> ดูนะคะ ว้าว คุณ เขาเป็นคนที่เจ้าชู้หรือเปล่าเนี่ยคุณ เขาคบ2คนนะ คุณดูสิคะ มี2คนนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาเป็นคนเจ้าชู้นะ คนที่คุณดิวด้วยนะคะ ถ้าไม่ใช่ก็ออกไปเลยนะคะ เดี๋ยวคุณจะจิตตกเนาะ ถ้าคุณไม่ใช่ก็ออกไปเลยนะคะ ไปเลือกกองใหม่นะคะ เอาละค่ะเนี่ย แต่แม่หมออ่านตามหน้าไพ่นะ 8ถ้วย 8ถ้วยนี่คนคนนี้นะ ที่คุณดิวด้วยนะ ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายที่เข้ามาดูนะคะ ให้คุณสลับเอานะ เขาเป็นคนเจ้าสำราญนะ เขาเป็นคนเจ้าชู้เจ้าสำราญนะคะ ดูสิคะ ถ้าเขามี แต่ถ้าเขามีคุณ หรือเขามีคนของเขาอยู่แล้วเขาก็มีคุณด้วยเขารักสองคนนะคุณดูสิคะ เขารักสองคนเขาอยากจะเอาไว้ทั้งสองคนเลยนะ เขารักเท่าๆกันนะคะคุณดูสิคะ ดูไพ่อะเห็นชัดหรือยัง เขารักเท่ากันเขาไม่ได้ลำเอียงนะแต่ถ้าเขาจะมีนะเขามีสองคนนะคะเขาเจ้าชู้นะกับคนคนนี้นะคะแม่หมอจะวางไว้ตรงนี้เนาะ ดูสิ เนี่ยเขาชอบอิสระชอบสนุกสนานนะ ดูสิคะ เขาไม่สนใจใครค่ะว่าจะเป็นยังไงเขาชอบสนุกสนาน นี่ค่ะเนี่ยเขาชอบดื่มชอบดิ้งชอบสนุกสนานชอบเฮฮาปาร์ตี้นะคะคุณดูนะคะ คนที่คุณดิวด้วยนะ เดี๋ยวดูก่อน นี่ค่ะ8ไม้เท้าเนาะ ดูเขาจะ เหนื่อยหน่าย เดี๋ยวแม่หมอขอเลื่อนไพ่ก่อน ที่จริงถ้าใครเขาจะตัดใครคนใดคนหนึ่ง มันเป็นเลือดนะคุณดูสิคุณดูมีดใบนี้สิคะคือตัดดอกไม้ไป เขาไม่อยากตัดนะแต่เขา ถ้าเขาตัดคนใดคนหนึ่งไปนะคะ มันก็จะเจ็บนะคุณ มันเจ็บนะ ราชาถือไม้เท้าเขาเป็นคนที่เก่งนะคุณเป็นคนเก่ง ทำงานเก่งทำงานหนักมากเลยดูสิคะคุณเขาสุดเลยนะคะเขาทำงานจนสุดเลยนะคนคนนี้นะคะคนที่คุณดิวด้วยนะคะทำงานจนสุดเลย หนักมากงานของเขานะคะ เดี๋ยวก่อนว่าเป็นยังไงต่อ อู้คุณน่ะ คุณเป็นราชินีเลยเนาะคุณสวยนะคะเนี่ย คุณสวยสวยคุณเป็นคนที่เพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเป็นราชินีอย่างราชินีเลยอะ แต่ถามว่า คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองได้นะคุณไม่มีเขาก็ได้นะคะโดยที่ หน้าไพ่ที่แม่หมอดูนะแต่เขาก็รักคุณนะคะดูสิคะ เขารักคุณนะเขารักคุณนะคะดูสิคะ ใช่ว่าเขาจะไม่รักคุณเขาก็รักคุณนะแต่เขาอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้หน่อยนึงนะคะ คนที่คุณดิวด้วยเนี่ย นี่ค่ะ ถ้าเขาจะมีสองนะ หรือเขาจะมีสองคน เขาก็รักทั้งสองคนนะคะ ที่หน้าไพ่นี่แม่หมอดูนะคะ เอาละเดี๋ยวแม่หมอจะดูไพ่ของนางฟ้าหน่อยเนาะ เดี๋ยวจะดูอีกค่ะ เดี๋ยวจะได้อ่านรวมกันเนาะ อีกขอสองใบค่ะ ขอสองใบ เป็นทำไมเป็น True Love เป็นรักแท้ ไม่เข้าใจทำไมเป็นรักแท้ เวดดิ้งขึ้นมานะคะ ดูสิคะ แต่งงาน คุณเป็นเนื้อคู่กันนะ แต่ว่าถ้าคุณยอมรับ ข้อบกพร่องของเขาได้นะคะ ไม่ทุกคนเสมอไปนะ แม่หมออ่านภาพโดยอ่านดวงโดยรวมนะคะ บุคคลคนนี้ถ้าสมมติว่า เขาจะได้ใช้ชีวิตอยู่กับคุณ บางทีนะคะ บางทีเขาอาจจะเป็นคนที่อารมณ์อ่อนหวานอ่อนไหวนะ เป็นคนที่ถ้าเขามีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ มีคนของเขาอยู่แล้ว หรือว่าเขาไปมีอีกคนนึง เขาก็อยากจะเก็บไว้ทั้งสองคนนะ เขาไม่อยากจะทิ้งคนใดคนหนึ่งไปนะคะ ในกรณี ที่แม่หมอจะแบ่งเป็นสองกรณีนะ เขาก็ไม่อยากตัดคนใดคนหนึ่งไปนะคะ ถ้าตัดก็เหมือนกับมันเจ็บนะคะ มันมีเลือดออกเนาะ เขาก็เลยต้องเก็บไว้ทั้งสองคนนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ชอบผู้ชายคนนี้ ถ้าเป็นนิสัยแบบนี้คุณไม่เอา คุณก็อยู่ด้วย คุณอยู่ด้วยตัวของคุณเองได้นะคะ คุณดูสิคะ คุณเป็นราชินีค่ะ ราชินีถือเหรียญ คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง ถ้าคุณไม่เอาก็ตัดเขาไปเลย แต่ถ้าคุณยอมรับในตรงนี้ได้นะคะ ในกรณีที่เขามีคนอื่น หรือว่า คุณเป็นรองเขาอย่างเงี้ยค่ะ เป็นรองของเขา คุณอยู่ได้นะคะ เป็นรักแท้ของคุณ ก็จะเป็นคู่กันนะคะ เป็นคู่กัน เขาก็จะดูแลคุณนะคะ อย่างดีเลยล่ะ แต่ถ้าเขาไม่มีใครนะ แม่หมอจะดูในภาพรวมนะคะ ถ้าเขาไม่มีใครนะคะ ไม่มีใคร คุณเรียนรู้กันมาศึกษากันมาอย่างดีละ เขาไม่มีใคร คนคนนี้คุณก็สามารถจะได้เฉลิมฉลองแต่งงานนะคะ เขาก็จะดูแลคุณอย่างดีนะคะ เป็น True Love ของเขานะคะ แม่หมอดูดวงโดยกว้างนะคะ อย่าเหมาไปว่า ทำไมไม่ใช่อะไรนะคะ แม่หมอดูดวงโดยกว้างนะ ขอย้ำนะคะ คุณสแกนกันแล้วว่าคนคนนี้ดี คุณก็จะได้แต่งงานกับเขานะคะ เนี่ยค่ะ เป็นภาพแต่งงานเกิดขึ้นนะคะ ว่าเขาไม่ใช่เป็นคนเจ้าชู้ เป็นคนอะไรนะ แต่บางทีเขาอาจจะเป็นคนที่ จิตใจอบอ้อมอารี เป็นคนที่ ขี้สงสารนะคุณ เขาเป็นคนที่สงสารก็ได้นะคะ บุคคลของคุณนะ แต่ถ้าเขาได้แต่งงานกับคุณแล้ว เขาก็จะมั่นคงกับคุณนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ แม่หมอขอจบแค่นี้ก่อนเนาะคนที่เข้ามาใหม่ถ้าชอบคลิปของแม่หมอ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอได้ทำคลิปใหม่ต่อไป กดชอบกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ติ๊งติ๊งเพื่อจะได้แจ้งเตือนถ้าแม่หมอมีคลิปคุณก็จะได้รับชมก่อนใครเลยนะคะเอาล่ะถ้าคุณอยากจะดูดวงส่วนตัว คุณก็ แอดไลน์มาได้นะคะแม่หมอจะทิ้งไลน์ไว้ที่ใต้คลิปเนาะคุณพร้อมเมื่อไหร่คุณก็ทักมาเลยนะคะ ของแม่หมอเนาะบางทีแม่หมออาจจะตอบไลน์ของคุณช้าไปหน่อยแม่หมอขออภัยนะคะบางทีแม่หมออาจจะติดคิวดูดวงนะคะ แม่หมอขอประทานโทษนะถ้าแม่หมอตอบช้านะคะแต่แม่หมอจะตอบนะคะเอาละค่ะถ้าคุณจะดูดวงส่วนตัวคุณจองล่วงหน้าก่อนเนาะเพราะว่าบางทีมันจะไปชนกับคนอื่นนะคะถ้าคุณจองเลยเดี๋ยวนี้เลยนะคะขอรอหน่อยเนาะเราจะได้จุใจกันนะคะเอาละค่ะแม่หมอไปก่อนนะแล้วเราเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ